หนึ่งแผ่นตาม format เดิมกับเราจะไปโค้ชให้เขาเก่งขึ้นเนี่ยด้วยหนึ่งแผ่น format ใหม่เนี่ยมันคุ้มค่าที่เราจะปั้นคนไปแบบนั้น มันมีจุดมุ่งหมายยังไงหมายถึงว่าพยายามผมมาวันนี้อยากจะพยายามจะรู้ว่า
เห็นจุดเหนือ
ไอ้จุดเหนือที่เราจะไปใช้เพราะว่าถ้าไม่งั้นเดี๋ยวกลับไปเนี่ยจะต้องมี
อยากเห็นจุดเหนือ
question ว่าเอาไป coaching เนี่ยเราได้อะไร coaching แล้ว มันจะเราจะเอามาพัฒนาองค์กร
เดี๋ยวเราเรียนกัน3วันเดี๋ยวสักวันที่3วันที่2อะไรค่อยๆตอบดีไหมคะอาจารย์ถ้าอาจารย์ตอบคำถามหมดตอนนี้อีก2วันที่เหลือก็คงได้ทานกาแฟอย่างเดียวนะคะ
ครับ ได้ครับได้ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ บางเรื่องนะคะกำลังบอกว่าอันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่อาจารย์ ต้องฝึกในการที่จะมองข้ามนะคะซึ่งเป็นคำถามที่ดีมากเป็นคำถามที่เยี่ยมมากแต่ถ้าเกิดอาจารย์พยายามตอบคุณชนิดไปเรื่อยๆมันเป็นอะไรคะมันเป็นการเอาชนะกันในมุมของถ้าอาจารย์พยายามให้คุณธนิตนะคะยอมรับแสดงว่าอาจารย์กำลังรู้สึกเหนือคุณธนิตแต่สิ่งที่อาจารย์จะสร้างต่อจากนี้ไปอีก2วันก็คือว่าคุณธนิตต้องเข้าใจเองว่าสิ่งที่ คุณธนิตได้เนี่ยคืออะไรแล้วทุกคนที่เหลือก็จะได้ความต่างกันอย่างที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์ยึด3หลักคือมนุษย์นะคะหรือคนที่เป็นโคชชี่เนี่ยเขาจะต้องอยากเปลี่ยนแปลงนะคะและเขาจะเห็นประโยชน์ถ้าเราสามารถจูงใจให้เขาเห็นประโยชน์ได้นะคะเขาก็จะมาใช้วิธีนี้ซึ่งการโคชชิ่งเป็นวิธีหนึ่งเป็นเครื่องมือหนึ่งของผู้บริหารนะคะในการที่จะใช้ในการบริหารงานแน่นอนการใช้คำสั่งเป็นสิ่งที่เยี่ยมแล้วเราใช้กันมานานมากแต่อย่างที่พี่บอกถูกไหมคะมันเป็นเรื่องของงานเสร็จค่ะแต่ใจได้ไหมเราไม่ทราบแต่ถ้าเกิดเราได้ใจด้วยคุณภาพของงานเราเชื่อมั่นว่ามันจะได้มากกว่านะคะงั้นก็เดี๋ยวค่อยๆติดตามกันดีไหมคะ เดี๋ยววันสุดท้ายถามอาจารย์อีกครั้งหนึ่งได้นะคะ วันนี้ค่ะใครชอบการเปลี่ยนแปลงตัวเองบ้างนะคะส่วนมากแล้วท่านที่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะอาจารย์เองก็ตามเรารู้สึกว่าถ้าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญเราอยากที่จะทำไมคะแสดงให้เห็นว่าเราเป็นคนที่เจ๋งเราเป็นคนที่ใช่ถูกไหมคะถ้าเกิดท่านมาทำแนวโคชชิ่งอย่างที่บอกว่าโค้ชนักกีฬาจำเป็นต้องเล่นเก่งไหมคะ โค้ชนักกีฬารู้กฎรู้กติกาถูกไหมคะไม่จำเป็นจะต้องไปเป็นนักกีฬาที่เก่งเยี่ยมแล้วถึงมาเป็นโค้ชได้งั้นวันนี้คนที่เป็นโค้ชนะคะต้องสามารถทำไมคะที่จะยอมรับนะคะการเปลี่ยนแปลงได้นะคะในบางเรื่องเราอยากตอบแต่เราต้องบอกตัวเองว่าเราไม่ตอบเพราะถ้าเราตอบมันจะยิ่งเป็นช่องว่างไปเรื่อยๆเพราะความคิดของเขากับของเราเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนกันมนุษย์มีความต่างค่ะความต่างของมนุษย์มาจากอะไรคะ 1 ถิ่นกำเนิดเชื้อชาติภาษาถูกไหมคะ 2 ความต่างมาจากอะไรอีกคะสิ่งแวดล้อมที่เขาเจออยู่นะคะการเลี้ยงดูหรือแม้กระทั่งวัฒนธรรมในการทำงานนะคะเราบอกว่าแบบนี้ใช่แต่สิ่งแวดล้อมที่เขาเคยเจอมามันไม่ใช่เขาเชื่อไหมคะเขาก็จะไม่เชื่อมันจะยิ่งเกิดช่องว่างไปเรื่อยๆนะคะสุดท้ายค่ะมนุษย์นะคะต่างกันตรงที่อะไรคะประสบการณ์ในอดีตบางคนค่ะใช้วิธีการโค้ชแล้วไม่เคยสำเร็จก็จะรู้สึกไหมคะปิดลับปิดกั้นในการใช้วิธีการโค้ชเขาผิดไหมคะไม่ได้ผิดนะคะแต่บางคนใช้หลักการโค้ชในการพัฒนาชีวิตได้ถูกไหมคะสองคนนี้คุยกันรู้เรื่องไหมคะ ไม่รู้เรื่องเพราะไหมคะประสบการณ์ที่เจอมาไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกที่สุดอาจารย์ไม่สามารถตอบได้คำตอบที่ถูกที่สุดตัวท่านเองเท่านั้นที่จะตอบตัวเองได้ว่าควรเลือกใช้ตอนไหนนะคะควรเลือกใช้วิธีนี้ช่วงไหนนะคะทั้งหมดนี้ท่านตอบตัวเองได้ไหมคะ ตอบเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ถ้าใครไม่ได้ตอบช่วยเขียนตอบตัวเองไปนิดนึงว่า เราอยากเป็นโค้ชไหม ถ้าอยากเป็นแล้วเราชอบ พัฒนาผู้อื่นในเรื่องอะไรบ้างนะคะ เราสามารถจูงใจทำให้คนอื่นเปลี่ยนแปลงตัวเขาด้วยตัวเขาเองได้หรือไม่นะคะ เรานะคะชอบเรื่องของการเปลี่ยนแปลงไหมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโค้ชไม่ว่าจะเป็นผู้นำสิ่งที่ทำได้ง่ายที่สุดคือการเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือเปลี่ยนแปลงคนอื่นคะ เปลี่ยนแปลงตัวเองถ้าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเราได้คนอื่นเขาจะเปลี่ยนแปลงตามไหมคะ ไม่มีทางนะคะวันนี้หลายครั้งไหมคะเราหวังดีกับลูกน้องเราหวังดีกับลูกหวังดีกับเพื่อนเพราะรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่เหมาะสมสำหรับเขา เคยถามเขาไหมคะ ว่าเขาคิดว่าเหมาะสมหรือเปล่า ไม่ต้องอาจารย์ก็เราต้องกำหนดให้เขาก็ลูกเราอะใช่ไหมคะ หลายครั้งถ้าเรากำหนดแบบนี้มันก็ทำให้เขารู้สึกไงอึดอัดไหมคะอึดอัดนะคะ ใครที่วางแผนให้ลูกนะคะก็จะเห็นว่าลูกสมัยนี้ความคิดมันอยู่ในโลกของการเปลี่ยนแปลงแล้วเด็กสมัยนี้เป็นเด็กที่ทำไมคะเทคโนโลยี อยากรู้เรื่องอะไร search ได้ไหมคะ โค้ชเนี่ยไป search หาได้เลยเว็บไซต์อาจารย์ประกรณ์เต็มมากเลยนะคะเพียงแต่ว่ามันต่างกันตรงไหนคะเรื่องของแนวความคิดในการจะหยิบใช้อาจารย์หยิบของอาจารย์ประกรณ์มาฝึกอาจารย์ก็ไม่ได้ทำตามทั้งหมด เพราะอะไรคะอาจารย์ก็มีสไตล์ของตัวเองนะคะอาจารย์ประกรณ์บอกมาทั้งหมด10เรื่องอาจารย์อาจจะชอบแค่3เรื่องก็เรียนแบบแค่3เรื่องนะคะเพราะฉะนั้นหลัก นี้นะคะมันเป็นเพียงแค่หลักการเหมือนที่บอกว่าทฤษฎีทั่วๆไปหนังสือโค้ชเยอะแยะโค้ชในเมืองไทยก็หลายท่านโค้ชต่างประเทศก็เยอะแยะนะคะเพียงแต่ว่าเราต้องดูว่าโค้ชแบบไหนที่เหมาะกับเราเราก็หยิบแค่นั้นมานะคะถ้าเรายิ่งไปมองว่านี่คือภาพลักษณ์ของโค้ชมืออาชีพที่เราอยากเป็นแล้วเราไปทำตามทำได้ไหมคะ ทำได้ไหมทำไม่ได้นะคะมันยาก ต่อมานะคะ ลองดูรูปนี้นะคะ เห็นอะไรบ้างคะ ต้องดูบนสไลด์นะคะพอดีว่ารูปบนสไลด์มันจะเคลื่อนไหวนะคะเชิญค่ะอีกรอบหนึ่ง เห็นอะไรบ้างคะ คิดยังไงกับรูปเหล่านี้คะ จากการที่ท่านดูภาพท่านคิดยังไงกับการเป็นโค้ชคะ คิดยังไงคะไม่คิด อะไรนะคะ กำลังใจมีอะไรอีกคะโค้ช วางแผน แนะนำมีอะไรอีกคะ ปลอบใจมีอะไรอีกคะฝั่งนี้เงียบเลย สร้างแรงจูงใจมีอะไรอีกคะ แก้ปัญหามีอะไรอีกคะ ลูกน้องให้ความเชื่อใจเพราะฉะนั้น ความคิดเกี่ยวกับโค้ชของท่านเหมือนกันไหมคะไม่เหมือนนะคะอยู่ที่มุมที่เราหยิบว่าเราจะหยิบมุมไหนนะคะบางท่านอาจจะเป็นโค้ชที่สุดยอดแห่งกลยุทธ์ บางท่านอาจจะเป็นสุดยอดแห่งการจูงใจบางท่านอาจจะเป็นสุดยอดแห่งอะไรคะวางแผนเพราะฉะนั้นโค้ชก็มีสไตล์ที่แตกต่างกันนะคะนี่เป็นภาพที่ท่านดูว่าการที่เราจะเป็นโค้ชได้เราต้องสามารถที่จะทำให้เขานะคะ มีเรื่องที่ท่านพูดมาทั้งหมดนะคะและอีกมากมายนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูกันว่าวันนี้เป้าหมายที่อาจารย์เตรียมมานะคะสำหรับ3วันนะคะ ไม่มั่นใจว่าตรงกับที่ท่านตั้งใจมาหรือเปล่า นะคะอันที่หนึ่งเกิดความรู้สึกอยากเป็นโค้ชมากขึ้น นะคะนี่คือสิ่งที่อาจารย์ตั้งใจมาอันที่สองท่านจะมีแนวทางและเทคนิคในการ coaching ของตัวเองวงเล็บนะคะต้องเป็นของตัวเองในที่นี้30กว่าท่านก็ต้องมี30กว่าสไตล์นะคะไม่สามารถเป็นสไตล์เดียวกันได้นะคะสนุกสนานกับบทบาทของการเป็นโค้ชนะคะถ้าท่านนะคะสนุกกับการเป็นโค้ชท่านจะมีวิธีใหม่ๆนะคะของตัวท่านนะคะกระตือรือร้นที่จะไป coaching ทีมงานจากที่ถามเมื่อเช้านะคะก็เห็นแล้วว่า